โซเว ละเคลโดคี โซ ป ลอดามี โซ เว เสียสยโย เวสซ ดิกูโจโล สวัสดีครับสวัสดีครับผมมุชเปอร์มือกับพัตตี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้เราไปงานแต่งครับที่แม่โตกลางตำบลบ่อแก้วอำเภอเสมิงของเฮานะครับเนาะมุชเปอร์นี่เป็นเรื่องวัฒนธรรมหมอมาดูบรรยากาศครับแต่แค่พวกเลส เพื่อแบบจอสอนน่ะเด้อหมอ เนาะจอสอนนี่อีเนาะเด้ออีเฮลบุยใช่ไหม เราขอชื่อว่าเว้เพื่อแบบจอแต่เป็นเนาะ เออ มาแล้วตะบูดาปะเนาะ นี่ไงได้เป็นแล่แล่แล่มือกูได้แล่ข้าวอ๋อเนาะ วันนี้เรามางานแต่งครับเนาะ คืนนี้เจอกันนะครับ คอนเสิร์ตเต็มๆครับเนาะ ครับ มือก็หาลอเดกว่าเปร ตาก็ขี้ลอเดกว่าเปร เสือนอนและตาหาเก เสือโยนอนและตาหาเก โหสาวโหนะเสตเร เกนาดอจะอูสุกุเล โทลุยเปรละก็เชคล สามีโอเปรเสกชา โทลุยเปรนะละก็เจปัง สามีโอเปรเสกซัง โทลุยเปรนะละก็เจทอง สามีโอเปรเสกจอน อืมไว้เถอะ มาโชว์สักเพลงครับ นะนี่ไงผู้เปิดเปิดอยู่เนาะ โอ้สวัสดีครับสระครับสวัสดีครับแม่จอครับ นี่เพื่อนแม่จอสอนเนาะมันจะเลยสิปูกับปูเอสระมันจะเพิ่งบักก่อนเลยแม่จอสอนเออแม่จอสอนนะครับ
ไปจ้อไปจ้อเออ
มันฮะเลอเดินหรอ ตัวล็อกเขาใช้ว่า เว้ยแล้วแก้วเปล่าเองเนาะ <laughs> พี่โจบอกเราน้ำส้มน้ำดื่มกาแฟเนาะ
อี
นี่ทีละพระสิเลยสระเนาะ
ตับเลือแล้วเนี่ยเฮากว่า
อ่ะบาเลยเฮานะสำนวนเราซาเสียพอนั่นน่ะ
ตายเนี่ยเพิ่นเลยตายเนี่ยเพิ่นเลยกว่าแล้วนะ
อืม
เต็มที่เนาะ
นี่ภาษาเนี่ยเด้อเพื่อไปจอยเนี่ยไปมาสกิมาสกอเลตาบูดาบ้าเมื่อกี้ ตาลุกไว้เลย กีฬาเมื่อกี้คอนเสิร์ตเมื่อกี้แล้วคอนเสิร์ตไปเนี่ยแต่ว่าทบบุหรอคอนเสิร์ตหมดเลยมันมาเลยคริสต์มาสเมื่อกี้เนาะแล้วเฮาก็สิโพโพ
คอนเสิร์ต
อ่ะปุ้ยไปเลยเลยไม่หัวสอนเลยพอนองคีไปเนาะ
ใช่
เอ๊ะมันเหมือนแต่ที่เนาะ
เต็มที่ เฮ้ยเปิดแม่ค้าเปิดเต้นแล้วพ่อเซนะมาจากภาษาคือแล้วมันเนี่ยที่วันนั้นดอกแบบขี้เฮากว่าเนาะคุณผู้ชมเปิดบ้านนะคุณผู้ชมเปิดบ้านเด้อดอกแบบก็กันได้เนาะ
แต่ลือสระแต่เนี่ย รอเหมือนเดิมครับ
ขอบคุณครับผม ตลอดเลยไหมยังปะลี
เก็บผ้าไหม
เออ
เอาโชว์สักเพลงครับ
คือทอเตโจยยสาหโดเล
สักวีซอ
ยตาโอมูยเลโลมาบาเล วิเกยโค บูตเนเล
เล
เมตเมยโมยปาอาตามาเจ
ปาอาตามาเจอ
ว่าดีซอยา ลิโกลดอนาโจซี ตะกระเลโอ มูเลฮอโคเคล
เหรอ
ตะโดกันนา โมปาอาตาสุตาโซ ถือเลอาถือ โอดอตาสา โอ ยโมโม อาซา โอ อเมทิโล เลยโว ยปาปา อาซาบูกะลอบรา เนโพกาอี เดบาเลนา เนโพควากาอี
มาเลยกันมาเลยกันมาเลยกัน
มาเลยกันนะ
อานาโจซี
อีกการนี่
บาชา โมปาเนเอซา
ซาดี
ยเมโชโมยตาโอมูเลยา ลอปลีโดมา บุยสาสมูกะลอมา บาคอบาซอ วันแต่เลยเยนาโจ บาแอเลเซดาซา บาเลเกเอซาโต
ว้าว ครับ
ด้วยเนาะ
แค่มาข้อต้องหนุนแล้วสนะคืนนี้เจอกันครับดับดึ